สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอา lucky เนี่ยพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศการซ้อมรถนะครับที่สนามคลองสิบสี่นะครับวันนี้มากับทีมงาน จี ที Pro แล้วกันนะครับก็มีสองคันครับวันนี้มาทดสอบนะครับก็จะเป็นรถแข่งนะครับรุ่นพวกโบ สามพัน อะไรอย่างเงี้ยแหละก็เป็นเหมือน Ford Open อะไรเงี้ยนะครับเครื่อง สองจุดสอง ก็เดี๋ยวมาดูการพัฒนานะครับว่าในวันนี้จะทำผลงานได้ดีกว่าเดิมไหมนะครับอ่าจะทำสถิติเวลาได้ดีกว่าเดิมไหมนะครับความหวังของคันน้ำเงินคันนี้นะครับก็สัก อาจจะเลขสิบเอ็ดต้นๆก่อนแล้วกันเพราะว่าตั้งทรงมาใหม่นานแล้วแล้วมันไม่เป็นท่าไม่เข้าที่เข้าทางสักทีนะครับแล้วก็เพก็รังสรรค์มาใหม่หลากหลายรายการนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่า จี ที Pro คันนี้จะวิ่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งครับนี่สีดำนะครับก็มาดูว่า จะทำเวลาเท่าไหร่ก็คันนี้อยู่ในเวทอ่ารถบ้านนะครับ Ford รถบ้าน สองจุดสอง นะครับอ่าเทอร์โบ สามพัน นะครับรถหนักๆยีราฟมาจับโหลดแบบนี้นะครับความหวังที่ตั้งไว้ก็คงสักประมาณสิบสอง กลางๆนะครับ สิบสองจุดห้า บวกลบก็ถือว่าเป็นกำไรขาดทุนกันแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าวันนี้จะไปเวไหนจะออกท่าไหนนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ ครับก็จาก รันแรกนะครับเทสตั้งทรงได้แล้วนะครับก็เวลาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์ แป๊บครับ พี่คิดว่าไงครับรอบนี้
ท้ายมันเหี่ยวไปหน่อย
ท้ายมันเหี่ยวไปหน่อย
อ่าขอดึงดึงลึกๆนิดนึง
เราจะ อยากได้ตึงๆใช่ไหม
อ่า
นี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์แป๊บนะครับ ไม่เร็วขึ้นก็แย่ลงมีแค่นั้นครับไม่ลองก็ไม่รู้
ไม่รู้จะไหลปลายหรือออกไม่ได้
แล้วเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดจนได้ครับแหมมันวันอะไรวะเนี่ย เห็นไหมครับมาแล้วครับผู้รับเหมารายใหญ่ นะครับกำลังจะเริ่มต้นคันดันรันแรกนะครับก็ อย่างที่เห็นครับแหม ผู้รับเหมารับจบครับมาดูกันว่าจะได้วิ่งอีกไหมนะครับ ดูพี่ครับ
ครับผม
คันดำเราเป็นยังไงทำไมดื้อ
มันเป็นอัศวินรัตติกาลครับ มันควรจะตื่นได้แล้วนะ <laughs> มันน่าจะลืมตั้งเวลา
ๆล่าสุดออกดับออกดับไปสองทีพี่
ใช่
คิดว่าน่าจะเกิดจากอะไร
ไอเซนเซอร์อะไรนะแอร์แบ็กน่าจะใช่ มันมันนึกว่าตัวเองแบบ
อืม
รถอุบัติเหตุรถชน
อืมมันเลยสั่ง drop เหรอ
มันเลยมันเลยตัดผ่ามากมันติดด้วยไง
อ๋อ
อ่ามันเป็นระบบ safety
รุ่นอื่นมีไหมเนี่ยหรือเป็นเฉพาะฟอร์ดนะพี่
มีไอฟอร์ดด้วยแหละ
นี่ต้อง
เออ
สายเฉพาะทางนะเดี๋ยว
ต้อง ต้องถอดทิ้งอะลืมน่าจะลืมแหละ
<laughs> เดี๋ยวลองแก้ปัญหาดูเบื้องต้นได้ไหมนะแล้วลองกันอีกทีครับ
เดี๋ยวลองลองใหม่ลองใหม่
เออ เรามาซ้อมรถหรือมาซ่อมรถ
ซ่อมก่อน
<laughs> ซ่อมกัน <laughs> ถ้าซ่อมได้ก็ได้ซ้อมใช่ไหม <laughs> ลุยกันต่อครับ
โอเลฟุตหนึ่งจุดสี่มาแล้ว สิบจุดเจ็ดแปดแปดครับ หกสิบฟุตหนึ่งจุดสี่แปดสามครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ทำการ test รถเสร็จแล้วนะครับ Ford สองจุดสอง นะครับ อ่า สิบจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เจอปัญหานิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าก็ถือว่าไปในทางที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างทีมงานช่าง จี ที Pro นะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงได้อีกนะครับ น่าจะเพิ่ม boost ได้อีก เพราะว่าตอนนี้ก็ยังวิ่ง boost น้อยอยู่นะครับ เพราะว่ารถเพิ่งตั้งทรงได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อๆไปครับว่าจะพัฒนาในจุดไหนกันไปอีกนะกันนะครับสำหรับสาย Ford นะครับ ก็ส่วนคันดำก็มีอาการงอแงนิดหน่อยนะครับ แก้ไขไม่ทันพอดีฝนลงด้วยครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามด้วยกันนะครับ ว่าต่อไปจะเวลาลงได้อีกกว่านี้ไหมนะครับ